วันนี้ใน Twitter มีการถามเข้ามานะครับว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่าที่มีข่าวออกมาว่าต่อไปนี้ตำรวจจะผ่อนปรนเรื่องทะเบียนป้ายแดงนะครับ
ครับ
อืม
จะมีใบเตือนแทนใบสั่ง
อืม อ่า
ด่านหรือว่าจุดตรวจตอนกลางวันจะไม่ตั้งแล้วเนี่ยนะฮะ
อ่า
ก็มีถามมานะครับก็ย้ำกันให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลดูแลด้านการจราจรนะครับพลตำรวจตรีวรศักดิ์นพสิทธิพรหลังจากประชุมแล้วก็บอกว่าการมาตรการการแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงกลางวันนะครับเขาก็จะยกเลิกการตั้งด่านในช่วงเวลากลางวันนะครับแต่ถ้าหากว่ามีงานของฝ่ายปราบปรามก็ขอให้ไปร่วมกับฝ่ายปราบปรามได้นะครับแล้วก็ให้ตั้งด่านในช่วงกลางคืนหลังจาก3 ทุ่ม ก็จะเน้นในเรื่องของเมาแล้วขับนะครับ นี่นะฮะตั้งกลางวันจะไม่ตั้งแต่จะตั้งกลางคืนในช่วงหลัง3
อื ม
ทุ่มแต่ถ้าหากว่าเป็นความผิดทั่วไปเป็นความผิดซึ่งหน้าเนี่ย จับได้เลย
อืมอืม
อืม
จับได้เลยนะแต่ว่าจะไม่มีการซุ่มจับแล้วนะฮะ
ครับ
ความผิดซึ่งหน้าเนี่ยสามารถจับได้นะครับแล้วก็ จะมีการออกใบเตือนนะครับตอนนี้ใบเตือนอยู่ระหว่างการพิมพ์อยู่นะครับการออกใบเตือนแทนใบสั่งเมื่อออกใบเตือนแล้วทางบกจร.ก็จะเก็บข้อมูลผู้ที่ออกใบเตือนไปก่อนหน้านี้หากพบว่าทำผิดซ้ำในข้อหาเดิมจะปรับหนักเต็มอัตรานะครับ
เออ
ก็จะออกใบเตือนสำหรับคนที่ทำผิดกฎจราจรยกเว้น 12 ข้อหาหลักนั่นก็คือว่า 12 ข้อหาหลักนี้จะไม่มีการออกใบเตือนนะครับ
อืม
12 ข้อหาหลักนี้ก็คือข้อหาแข่งรถนะฮะ ในทางถนน ขับเร็วแซงที่คับขันเมาแล้วขับขับย้อนสอนไม่สวมหมวกนิรภัยจอดรถซ้อนคันไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมลพิษควันดำจอดรถในที่ห้ามจอดการจอดรถบนทางเท้าการขับรถบนทางเท้าพวกนี้ไม่มีใบเตือนฮะใบสั่งทันทีนะครับเรื่องป้ายแดงก็จะมีการสั่งให้ชะลอการ สั่งให้ชะลอนะครับโดยการว่ากล่าวตักเตือนนะครับแล้วก็แนะนำในเรื่องของการนำไปปฏิบัติเพราะว่ากรมการขนส่งยังไม่พร้อมในส่วนนี้
ครับ
อืม
คือข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือป้ายแดงมันขาดตลาดพูดง่ายๆนะฮะ
ครับใช่ฮะ
นี่นะครับอันนี้เป็นหลักๆนะฮะ
เออ
ก็แจ้งให้ทราบ
อืม
พูดถึงเรื่องรถนะครับก็มีกรณีเรื่องของอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถที่ตกลงมาจากทางด่วนนะฮะวันนี้ตอนเช้าเนี่ย
ครับ
มี รถคันหนึ่งนะครับ Honda Civic สีแดงนะครับก็ตกลงมาจากทางด่วนสายอุดรรัตยา แถวๆบนถนนสายซ่อมสร้างในเขตปทุมธานีนะฮะ รถคันนี้เนี่ยเชื่อว่ามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพ หงายท้องอยู่บนสนามฟุตบอลใต้ทางด่วนนะครับ
อืม
แล้วก็เพลิงลุกไหม้เสียหายทั้งคัน ข้างในรถนี่มีผู้เสียชีวิตนะครับเป็นผู้ชายชื่อว่านาย มันชุกรนามวิชัยอายุ 25 ปีนะครับเป็นคนจังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็ตรวจสอบพบเอกสาร ของสถาบันการบินพลเรือนด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ย ภายหลังเนี่ยนะฮะก็ตรวจสอบว่า ผู้ตายเนี่ยนะครับเป็น ทำงานอยู่ที่บริษัทการบินไทยนะฮะตำแหน่งดูแลผู้โดยสารพิเศษ
อ๋อ ครับ
ซึ่ง สาเหตุที่รถคันนี้ตกลงมาเพราะว่า จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบนทางด่วนเนี่ยเขาบอกว่ารถ ขับมาชนท้ายรถบรรทุกคันหนึ่งที่วิ่งอยู่บนทางด่วน
ครับ
พอชนท้ายเสร็จปุ๊บรถคันนี้ก็เสียหลัก ตกลงมาจากทางด่วนเลยส่วนรถบรรทุกเนี่ยก็วิ่งต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
อืม
นะฮะทีนี้เขาก็ตามหารถบรรทุกคันนั้นช่วงบ่ายนะฮะอันนี้เหตุเกิดตอนเช้ามืดพอช่วงสักบ่ายๆนะครับ พ่อของผู้ตายก็เดินทางมาตรวจสอบนะฮะมาติดต่อกับตำรวจขอรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับก็บอกว่าเนี่ย ลูกเพิ่งจะโทรศัพท์มาหาเมื่อวานขอเงินเปลี่ยนยางรถ ไม่รู้เกี่ยวกับยางรถหรือเปล่าที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ ทางคู่กรณีปรากฏว่าติดต่อมาแล้วเป็นรถ6ล้ออีซูซุสีน้ำเงิน วันนี้ คนขับรถ6ล้อเนี่ยติดต่อกับทางตำรวจบอกว่ารถตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นรถคันที่ รถผู้ตายขับมาชนท้าย
ครับ
นายสำราญแสงทองเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ขับรถ เช้านี้นะฮะขับรถส่งสินค้าจากบางพูนจังหวัดปทุมธานีจะไปส่งที่กรุงเทพในกรุงเทพเนี่ย ตอนขับอยู่ประมาณเกือบตี 5รู้สึกว่ามีอะไรมากระแทกท้ายรถพอมองไปที่กระจกมองข้าง ก็ไม่เห็นความผิดปกติ ก็เลยจอดชิดซ้ายห่างจากจุดที่ถูกกระแทกประมาณสัก100 เมตรหลายร้อยเมตรแล้วนะฮะพอลงมาดูปั๊บก็ไม่เห็นรถตามมาก็เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมันมืดด้วยมองไม่เห็นท้ายรถ ก็เลยขับต่อไปเรื่อยๆนะฮะ จนกระทั่งเข้ามาส่งของในกรุงเทพเสร็จพอสว่างปั๊บมาดูท้ายรถอีกทีนึงอ้าว
อืม
ทำไมมีเศษกระจกมาอยู่ท้ายรถเต็มไปหมดเลย สงสัยว่าต้องมีใครเนี่ยขับมาชนท้ายแน่ก็เลยกลับไปที่ โรงพักไปติดต่อที่โรงพักที่ปทุมธานีจะขอแจ้งความเพื่อจะเอาดำเนินการเรื่องของประกันรถยนต์ปรากฏตำรวจบอกเมื่อเช้าเนี่ยมีอุบัติเหตุรถเก๋งเนี่ยตกลงมาจากทางด่วน ใช่คันเดียวกันหรือเปล่า ขับมาชนท้ายรถคุณหรือเปล่าน่าจะใช่เจ้าหน้าที่ก็พิสูจน์หลักฐานนะฮะเก็บหลักฐานไว้ ว่าน่าจะใช่รถคันนี้แหละที่ถูกชนท้ายนะครับ แล้วก็ ทางตำรวจก็วางข้อสันนิษฐานเอาไว้ว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะขับมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลักชนหรืออาจจะหลับในก็ได้
อืม
อืม
หรือว่าอาจจะเกิดจากปัญหาระบบยางรถยนต์ตามที่พ่อผู้ตายเล่าให้ฟังว่าลูกขอเงินไปซื้อยางไปเปลี่ยนยางใหม่
อืม
ไม่รู้ว่าข้อไหน แต่ก็ เป็นอุบัติเหตุรุนแรงนะฮะ
ครับ
ชนปั๊บตกลงมาเลย
อ๋อแน่นอนถ้าตกทางด่วนแล้วก็ โอกาสรอดนั้นมันแทบจะไม่มีนะฮะ
ครับ
ครับ นี่เป็นรถแต่งด้วยนะ
รถแต่ง
ก่อนจะไปดูรายงานพิเศษนะฮะก่อนจะไปดูรายงานพิเศษก็พูดถึงเรื่องแก้วซะหน่อยนะครับ
ครับ
นักมวยเหรียญเงินโอลิมปิกวันนี้นะครับพร้อมคณะก็เข้าพบท่าน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านผบ.ทบ.นะครับ แล้วก็ท่านพลเอกประยุทธ์ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
ต้อนรับนะครับ แล้วก็บอกว่าในนามของผู้นำกองทัพบกนายทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดของกองทัพก็ขอร่วมต้อนรับแก้วในนามสมาชิกกองทัพบกนะครับ นี่ฮะแล้วก็ได้ บอกด้วยนะครับว่า จะในฐานะที่แก้วได้สร้างชื่อเสียงกับกองทัพและประเทศชาติและแก้วก็จบปริญญาตรีมา ท่านผบ.ทบ.ก็ใช้อำนาจที่มีอยู่นะครับ ก็ให้เขาร้องทำเรื่องนะครับขอเลื่อนฐานะขึ้นมานะครับ
ครับ
แล้วก็จะอนุมัติให้บรรจุรับราชการโดยทันทีตอนนี้เป็นว่าที่ร้อยตรีก่อนจากนั้นจะใช้เวลาในการดำเนินการเล็กน้อยก็จะได้เป็นร้อยตรี จากจ่าสิบเอกแก้วพงษ์ประยูรก็จะเป็นร้อยตรีแก้วนะครับจะได้เป็นตัวอย่างเป็นแรงจูงใจให้กับนักกีฬาคนอื่นๆจะได้มีกำลังใจทำงานเพื่อประเทศไทยนะครับและท่านก็แนะนำด้วยนะครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ขอให้มันจบนะฮะพอพูดไปแล้วมันก็ไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับไปตั้งต้นกันใหม่ในอีก4ปีข้างหน้าดีกว่านะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเราแพ้เขา3หมัดนะฮะคราวหน้าถ้ามีโอกาสพวกเรานักมวยของเราต้องชกให้เหนือคู่ต่อสู้สัก5หมัด
โอ้โห
จะได้ไม่มีปัญหา
ครับ
ท่านบอกเลยนะครับว่าที่มันผ่านไปแล้วก็อย่าไปคิดให้มันแบบวุ่นวายมันแก้ไขอะไรไม่ได้
อืม
มาตั้งต้นกันใหม่เริ่มต้นกันใหม่ยังมีแซวแก้วเลยนะครับว่าแล้วจะแก้วจะแบ่งเงินอัดฉีดให้กับทางกองทัพเท่าไหร่เนี่ย
<laughs>
นี่ทั้ง3คนเลยนะครับสายลมอาดีด้วยจัดชัยบุตรดีด้วยนะครับนี่ฮะ
ได้เสื้อสามารถด้วย
ครับ มี
มีเรื่องของรายงานพิเศษเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนทางยกระดับแล้วก็ทางด่วนเนี่ยนะครับว่าหลังจากนี้ไปกทมจะมีมาตรการที่จะทำให้มันปลอดภัยมากขึ้นยังไงบ้างนะครับติดตามรายงานจากคุณนิกรยิ้มสวัสดิ์ครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับหลังเกิดอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งตกจากทางยกระดับจนมีผู้เสียชีวิตติดต่อกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้กทมมีการสำรวจพื้นที่จุดเสี่ยงเพื่อติดตั้งอุปกรณ์เตือนภัยตามโค้งอันตรายต่างๆนะครับเพิ่มเติมซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับคือบริเวณสะพานยกระดับรัชวิภาครับซึ่งนอกจากจะมีการนำสัญญาณมาเตือนสำหรับรถที่จะผ่านเส้นทางนี้นะครับว่าจะมีทางแยกลักษณะรูปตัววายแล้วก็จะมีการนำ barrier ครับเพื่อลดแรงกระแทกลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ภาพจำลองการทดสอบรถยนต์พุ่งชนอุปกรณ์ดูดซับแรงปะทะด้วยความเร็ว 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ออกแบบพิเศษรองรับแรงกระแทกสามารถหยุดรถหรือบังคับให้รถที่เสียหลักให้กลับสู่ทิศทางที่ถูกต้อง ถือเป็นมาตรการความปลอดภัยส่วนหนึ่งของกทม.ที่จะเริ่มนำมาติดตั้งเพิ่มเติมช่วยลดความเสี่ยงอุบัติเหตุรถยนต์ตกจากทางยกระดับซ้ำรอยเหมือนกับเหตุสยองขวัญล่าสุดที่เกิดขึ้นกับบุตรสาวของคุณโกวิทวัฒนกุลดารานักแสดงชื่อดัง
อันนี้ไม่ได้ช่วยลดอุบัติเหตุอะไรแต่ช่วยแบ่งเบาว่าให้ รักษาชีวิตทรัพย์สินนะ ยัง รถที่ชนไปก็จะยุบน้อยลง แล้วก็ การจะตกไปก็จะไม่มีถึงแม้จะเป็นทางลาดก็จริงนะบางทีถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยบางทีชนไปแล้ว ถึงแม้จะชนหัวเกาะมันอาจจะแฉลบไป เลนอื่นทำให้ รถอื่นเกิดอุบัติเหตุได้คืออุบัติเหตุ
นอกจากอุปกรณ์ลดแรงประทะจากการชนที่กทม.ใช้งบประมาณ 8 ล้านบาทมาปรับปรุงทางยกระดับแล้วกทม.ยังเพิ่มสัญญาณเตือน
แล้วอย่างหัวเกาะนะเรามีเป้าสะท้อนแสงเนี่ยจะเห็นกลางคืนท้อนแสง
ผู้ขับขี่ให้มากขึ้น โดยเฉพาะทางโค้งอันตรายหรือทางแยกลักษณะรูปตัววายทั้งหลักหมุดล้มลุก
แล้วในทางโค้งเวลาวิ่งมาอ้าว
หมุดสะท้อนแสงบนหัวเกาะ
เดี๋ยวเราคืนถ้าเกิดไม่มีป้าย
เป้าสะท้อนแสง สัญญาณไฟกระพริบหรือแม้กระทั่งป้ายบอกทางโค้งยังเพิ่มเส้นชะลอความเร็วก่อนถึงทางโค้งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนอีกช่องทางหนึ่งให้กับผู้ขับขี่ได้เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
Rubber strip เราตีเส้น rubber strip อันนี้เราเพิ่งมาตี ว่าให้เตือนหน่อยเตือนก่อนเข้าโค้งนะ
นี่คือจะทำใหม่ทั้งหมดเลยนะ
จะทำเพิ่มอันนี้คือทำเพิ่มนะครับ เราจะเห็นว่าป้ายที่มีอยู่แล้วเนี่ย เราก็แนะนำไว้40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะเวลาวิ่งมาทางนี้นะ อย่าวิ่งเร็วแล้วมีป้ายทางโค้งด้วย
แผนงานปรับปรุงติดตั้งอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยของกทม.จะทำใน 7 ทางยกระดับรวม 18 จุดประกอบด้วยทางยกระดับจัตุรทิศ ทางยกระดับคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีตั้งแต่สะพานพระราม 8 ถึงถนนบรมราชชนนี สะพานข้ามแยกรัชวิภาตั้งแต่ถนนรัชดาภิเษกถึงถนนวิภาวดีรังสิตสะพานลอยข้ามแยกเอกมัยเหนือตั้งแต่ถนนเอกมัยถึงถนนเพชรบุรีสะพานลอยข้ามแยกบางกะปิตั้งแต่ถนนลาดพร้าวถึงถนนเสรีไทย สะพานแยกรามคำแหงตั้งแต่ถนนพระราม 9 ถึงถนนรามคำแหง และสะพานลอยแยกพระราม 2 ตั้งแต่ถนนพระราม 2 ถึงถนนสุขสวัสดิ์
ข้ามไปแล้วก็ไปข้ามเลนไปหัวเกาะ
ซึ่งจะเริ่มเดินหน้าติดตั้ง บริเวณสะพานข้ามแยกรัชวิภาเป็นจุดแรกวันศุกร์ที่ 17 สิงหาคมนี้หลังเวลา
รถมันจอดอยู่
22 นาฬิกา สมชัยวนหอมถ่ายภาพนิกรยิ้มสวัสดิ์ Nation TV รายงานครับ